ตำแหน่งมินกับแม็กนะนี่ตำแหน่งแม็กตรงนี้ เดี๋ยวเตรียมไอตัวที่ปิดอยู่ในที่ปิด นี่ไปเรื่อยเลยนะครับ ไกลบนเนี่ยพี่นับ
อืมประมาณลิตรหนึ่ง
อ่าเทไล่ไปเรื่อยนะครับจนหมดสี่ลิตร สี่ลิตรแล้วค่อยๆมาดูเราจะให้มันลดลง อ่าถ้ามันหมดแล้วในกระติกแล้วบอกเลยเด้อเดี๋ยวจะรีบปิด นี่ นี่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วสีเริ่มมาแล้วเอาปล่อยไปเรื่อยเลยครับปล่อยไปเรื่อยเลยไม่เป็นไรนะ เริ่มมาแล้ว นี่ยังไม่ยังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่กำลังเริ่มมาแล้ว ง่ายๆนะครับผู้หญิงก็ทำได้ เจ้าของรถก็ทำเองได้นะครับไม่ต้องไปหาช่างนะ นี่เทลงมาแล้วปล่อยตรงนี้เลย พยายามเน้นน้ำยาของดีนะครับน้ำยาของดี นะครับซื้อเป็นจลอนสี่ลิตรใส่เลยถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ของมันก็ได้นะครับ อ่าหมดแล้วนะ เนี่ยพอหมดจลอนสี่ลิตรแล้วเราปล่อยให้ระดับมันค่อยๆลดลงมาตามที่เราจะเอานะ แล้วเราค่อยมาปิดฝาไว้ ให้มันไล่มาเรื่อยก่อนครับ นี่เห็นไหมมันกำลังมาแล้วปล่อยทิ้งไปเลยนะครับ
สีเริ่มเข้ม
อ่ามันก็สีจะเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้น นี่ เอาของใหม่ไปไล่ของเก่าทิ้งไปเลย นี่อ่าพอดีแล้วนะ ให้มันตรงกับขีดเห็นไหมครับที่เราจะเอานะปิดเลยทีนี้ นี่ นะเป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นนะครับ อ่าแล้วก็ทำการปิดฝา แค่นี้ครับ แล้วก็เป่าลมล้างความสะอาด จบนะใครที่ถามมา สำหรับเฟียต้านะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่ตะวันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับมีอะไรก็ค่อยสอบถามกันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้หวังว่า จะมีประโยชน์ต่อผู้ใช้รถทุกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ